กับอาจารย์คฑาครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ถึงส้มจะหยุดแต่อาจารย์
ไม่หยุด
ไม่หยุดนะฮะ <laughs> คนอื่นก็ไปเที่ยวกันหมดแล้วดูเดี๋ยวพี่เอกไปละ
เออ ใช่
บอกให้แลกเวรยังไม่ยอมเลย
ไม่ยอมเลย
ไม่รู้นัดใครไว้ไม่รู้
เขามีแผนไว้
เขามีแบนไว้โอ
เออ เขาเลี้ยงมานานไง
้
ถึงเวลาเขาต้องแบบว่าไอ้นี่หน่อย
<laughs> ต้องมีเปย์นิดนึง
เออ
ต้องเก็บคืนละไปเที่ยวละวันนี้เขาไม่อยู่นะเราสบายใจนะฮะ
ใช่
<laughs> เราก็เลยเมาเขาได้นะฮะ
เออ
วันนี้ก็ฝากถึงพี่เอกแล้วก็ทุกคนที่เดินทางท่องเที่ยวนะครับในประเทศไทยขอให้เดินทางอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยและแน่นอนที่สุดเลยก็คือเมาไม่ขับตั้งสติก่อนสตาร์ทและใช้ถนนอย่างถูกกฎจราจรและที่สำคัญมีน้ำใจ
อืม อืม
อย่างเงี้ยนะ
ครับ
จะได้สบายๆนะฮะแล้วหลายท่านบอกว่าอุ๊ยกำลังเดินทางอยู่เลยไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราดูได้จากจอมือถือแล้วสบายๆ
ไลฟ์สดด้วยอาจารย์
เลียงและมีไลฟ์สดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นสามารถที่จะดูได้อาจารย์ก็ฝากสวัสดีไปถึงมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็ครอบครัวคุยข่าวทางออนไลน์ด้วยนะฮะโอ้โหใช้มิตรรักแฟนเพลงนี่รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่
ใช่ครับ อืม อยู่มายุคไหนเนี่ยอาจารย์เนี่ยอาจารย์เป็นนักพยากรณ์หรือเป็นนักร้องเนี่ยอาจารย์
เฮ้ย เลย เป็นนักร้องนะต้องเป็น FC นะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า FC รู้โลกรู้ว่าอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์นี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งไลฟ์สดไป
ครับ
แล้วก็แจกบัตรโดยสารรวมไปถึงบัตรน้ำมันนะครับกับโครงการดีๆเที่ยวไทยรับพลังบวกเย่กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ร่วมกับพันธมิตรมากมายเลยไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์
อืม
5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับเราเจอกันจะตอบคำถามจะส่งรูปภาพ
อืม ครับ
ช่วยกรุณา บางคนบอกเฮ้ยส่งรูปภาพส่งรูปมาเลย
อืม
ถ่ายรูปมาเลยเซลฟี่มาเลยตัวเรากับแฟนบนเตียง
ได้ไหมฮะ โอ้โห
กำลังนอนน่ารักน่ารักกอดคอกันอยู่
เออ
หรือบางทีแบบว่าอยู่กันแบบสถานที่เที่ยวแต่ต้องเป็นที่เที่ยวแบบ60
ครับ
วัดรับพลังบวกกับเที่ยวไทยรับพลังบวก60 วัดก็คือ60 วัดในสถานที่เที่ยวที่มีพลังดีๆ
ครับ อืม
เที่ยวไทยรับพลังบวกก็คือสถานที่เที่ยว12ที่ที่มีพลังดีๆของดินน้ำลมไฟ
ครับ อ๋อ
เราไปติดตามได้ใน Facebook ว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้างแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมแล้วลุ้นรับรางวัลด้วยกันนะครับกับพันธมิตรของเราไทยแอร์เอเชียบินคุ้มคุณภาพครบเราใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยแล้วก็บัตรน้ำมันจากน้ำมันสดใหม่น้ำมัน PT Max Card โอ้นี่แลกกาแฟพันธุ์ไทยลด 50% เลยนะ
ครับ อืม ใช้แม็กการ์ดเนี่ยฮะ
ใช้ Max Card เนี่ย
โอ
แล้วก็ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยได้เลยแล้วก็เขายังมีเดี๋ยวนี้สบายมากเลยน้ำมันแบบ
้
Delivery
อืม
PT เขามีให้ โทรปุ๊บน้ำมันหมดตรงไหนมาส่งได้เลยจ้า
อืม ถ้าแต่ต้องเป็นสมาชิกใช่ไหม
เป็นสมาชิก PT Max Card นะครับก็ง่ายๆ
อ๋อ
สบายๆสมัครได้เลยนะครับอันนี้ของ
ครับ
PT Max Card แล้วก็ Big C Super Center ด้วยเป็นบัตรกำนัลโรงแรมในเครือสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาโรงแรมในเครือฟอร์จูนทั่วประเทศไทยด้วยนะครับและแน่นอนนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น ร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมลุ้นรางวัลกันได้นะครับไลฟ์สด 5 โมงถึง 6 โมงในเพจดร.คฑา DRKHATA หรือเขมชาติปริญญานุสรณ์ก็ได้อันนี้เป็นเพจเป็น
อืม
Facebook ส่วนตัวนะครับ
ครับทุกวันอาทิตย์นะอาจารย์
ทุกวันอาทิตย์อ้าวไปต่อกันที่ดวงประจำสัปดาห์กันแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าดวงในสัปดาห์นี้ใครปังบ้างวันจันทร์ได้เจ้าหญิงถ้วยโอ้โห
ครับ
ผู้หญิงขาวเหลืองรูปร่างสันทัดเจ้าเนื้ออายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ Mix Happiness มีงานเลี้ยงฉลองแสดงว่ามีข่าวดีเช่นอาจจะมีบุตรอาจจะได้งานอาจจะเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าทำธุรกิจลงทุนแล้วสำเร็จดีได้รับผลตอบแทนมากอย่างนี้อันนี้สบายไปละสำหรับช่วงนี้การลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นการลงทุนเกี่ยวกับทองดูแลกันนิดนึงแต่คุณที่เกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ Mix Happiness ประสบความสำเร็จที่ดีนะ Devil ปลายสัปดาห์ต้องระวังสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องทางเดินอาหารและเกี่ยวกับเรื่องของสายตาด้วยนะครับมีโอกาสสวดอิรชาคตะรสาทั้งหมด15 จบนะครับแล้วก็การบริจาคให้กับเด็กพิการนะครับเด็กพิการจะเป็นพิการทางด้านไหนก็ตามอย่างที่ผ่านมานะครับก็ทางมูลที่ ช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะฮะก็ทำร้านกาแฟเคยเห็นไหม แล้วก็ทางเด็กก็ได้ไปชงอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปอุดหนุนได้อันนี้ก็เป็นการช่วยทั้งทางตรงและทางอ้อมเหมือนกันนะครับอันนี้คือวันจันทร์เป็นทานบารมีอย่างยิ่งแล้วไปวันอังคารกันครับคุณที่เกิดในวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่มัจจุราชโอ้อันนี้สบายเลยจะมีการเปลี่ยนงานจะมีเกณฑ์ขยับขยายงานแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อนแต่เด่นเป็นพิเศษสมมติว่าเฮ้ยเราไม่นึกว่า จะได้เอาก็ได้ขึ้นมา overflowing บอกว่าจะมีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้นอันนี้จากใครจากการเดินทางและจากเพื่อนเก่านะจ๊ะ แพทย์พยาบาลเภสัชกรและเกี่ยวกับร้านขายยาเฮลตี้สุขภาพต่างๆมีเกณฑ์ขยับขยายได้ดีแต่ปลายสัปดาห์มีเรื่องกังวลใจแล้วเป้อาจจะมีเกณฑ์แบบเขาเรียกว่าคิดไปเองหรือว่ารู้สึกไปเองหรือน้อยใจอันนี้ก็อยากจะทำให้แบบใจสบายๆเลี้ยงหน่อยนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญานะครับถ้ามีโอกาสสวดติหังจาโตโรทีนังทั้งหมด8จบและทำบุญเกี่ยวกับมูลที่ปอเต็กตึงร่วมกตัญญูหรือไปที่โรงพยาบาลของมูลที่เทียนฟ้า มีองค์เจ้าแม่กวนอิมประทับวิหารเจ้าแม่กวนอิมที่มีความศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่นะครับแล้วก็นำมาจากประเทศจีนนะครับเป็น
อืม
ทั้งองค์เนี่ยทำด้วยไม้แกะสลักสวยงามมาก
ครับ
นะฮะไปแล้วเยาวราชเนี่ยบางทีเราจะได้ยินเสียงอะไรบีบแตรเสียงเครื่องยนต์เสียงรถยนต์
อืม
แต่อันนี้พอเข้าไปปั๊บห่างกับถนนนิดเดียวเองแต่เราจะสัมผัสได้ถึงพลังบวกดีๆที่มีความสุขความสงบนะครับนี่มีโอกาสก็เชิญเอาไปวันพุธกันครับคุณที่เกิดในวันพุธได้อิทธิพลของไพ่อะไรโอ้โห ต้องระวังเลยคุณเป้ขับรถแบบไม่ยอมใครอ่ะแบบใครปาดหน้าเรามาแบบยอมเขาไม่ได้อย่างนี้ต้องเปลี่ยนนะฮะต้องใจเย็นๆเหลี่ยงเลี้ยงให้เขาไปก่อน
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็สวดสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติมะอาอุนะครับเป็นคาถาของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนี่เองเป็นพลังของแม่น้ำสายน้ำเจ้าพระยานะฮะที่อยู่แยกกับคลองมะขามเฒ่านะฮะก็อธิษฐานจิตขอพรพอเราขับรถเราจะได้ตั้งสติได้วงล้อโชคปลายสัปดาห์ยังมีลาภลอยด้วยโอ้โหโชคดีมากเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะฮะและเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจที่ดินอสังหาริมทรัพย์งานที่เกี่ยวกับวิศวกรสถาปนิกธุรกิจฮาร์ดแวร์แล้วก็อุปกรณ์ก่อสร้างเด่นเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันพุธจะมีโอกาสสวดปิสัมละโลปุสัตพุธ17จบสำหรับพุธกลางวันส่วนพุธกลางคืนสวดคะพุทธปันทูธรรมวะคะทั้งหมด12จบนะครับการบริจาคเกี่ยวกับที่ดิน จะเป็นร่วมซื้อที่ดินถวายวัดก็ใช้ได้นะฮะก็ให้เกิดประโยชน์กับสังคมเป็นทานบารมีอย่างยิ่งแล้วไปวันพฤหัสบดีกันครับวันพฤหัสบดีได้อิทธิพลของไพ่ Emperor จักรพรรดิงานนั้นต่างประเทศงานราชการทหารตำรวจเด่นเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้แล้วใครที่โสดเป้ช่วงจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของ ความรักจากการเดินทางจากการท่องโลก
อืม
ท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เปิดจนสุดนะฮะแต่ว่า ในเรื่องของการเล่นออนไลน์ก็ถือว่าได้แต่ต้องระวังเขาเรียกว่าอะไรนะ romance
Romance scam
อ๋อ romance scam ที่บอกว่ามาหลอกเราทั้งผู้หญิงก็มาหลอกผู้ชายไทย
อืม
ทั้ง
ผู้ชายต่างประเทศ
ผู้ชายต่างประเทศก็มาหลอกผู้หญิงเราเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยต้องดูให้ดีแล้วก็ต้องรอบคอบหน่อย3เหรียญกับ10ดาบวันพฤหัสบดีปลายสัปดาห์ต้องระวังหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็เสียเงินซ่อมรถซ่อมบ้านวิธีการง่ายๆเลย
ครับ
เอารถเข้าอู่หรือเช็คสภาพรถ10ดาบต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุแต่ดันมีโชคดี จาก การเดินทางและช่วยเหลือคนอื่นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครมีเรื่องเดือดร้อนกระทันหัน ก็ช่วยได้เลย ถือเป็นทานบารมีอย่างยิ่ง ง่ายๆ นิดเดียวเลย มูลที่ปอเต็กตึงนะฮะร่วมกตัญญูมูลที่อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย อันนี้ช่วยได้ หรือแม้แต่คนใกล้ตัวเรา
ครับ
ที่เรารู้สึกว่าเขามีเรื่องเดือดร้อนเราช่วยได้ช่วยเลยนะฮะแต่ช่วยแล้วเราต้องไม่เดือดร้อนด้วย และที่สำคัญช่วยไปแล้วเนี่ยจะต้องมีความสุขตั้งแต่ต้นทางก็คือเริ่มต้นเบื้องต้นท่ามกลางขณะช่วยเราต้องมีความสุข ช่วยไปแล้วคิดถึงที่ไรต้องมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นต้องเช็คให้รอบคอบด้วยนะฮะถ้ามีโอกาสสวดพระสัมสามวิสาเทพะทั้งหมด 19 จบและการบริจาคเกี่ยวกับทุนการศึกษาให้เด็กยากจนคนยากไร้เป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ เราไปวันศุกร์กันครับ คุณที่เกิดในวันศุกร์ได้อิทธิพลของไพ่10 เหรียญโอ้โห ใครไม่รวยไม่รู้วันศุกร์มีเงินนะฮะวันศุกร์มีเกณฑ์ได้การเงินที่ดีจากทั้งบริวารทั้งจากผู้บังคับบัญชา
โอ้โห
แล้วก็จากธุรกิจการงานนะฮะงานที่เกี่ยวกับการขายการตลาดการติดต่อสื่อสาร โดดเด่นเป็นพิเศษ เจ้าชายเหรียญผู้ชายขาวรูปร่างสันทัดโปร่งนำโชคที่ดีมาให้ ในเรื่องของการงานการเงิน ทั้งเป็นผู้บังคับบัญชา ทั้งเป็นเพื่อนร่วมงาน ทั้งเป็นบริวารหรือทีมงานรวมไปถึงคู่ค้าได้หมด แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะครับจะเป็นผู้หญิงผิวขาวเหลืองเจ้าเนื้อหน่อย รูปร่างสันทัดนะฮะแต่ไม่อ้วนจะนำโชคที่ดีมาให้10 เหรียญกับ2คฑาบอกว่าจะมีเกณฑ์ได้การเงินที่ดี แล้วยังมีลาภลอยฟลุกๆด้วยนะฮะกลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์ธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัว และธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มเด่นเป็นพิเศษนะถ้ามีโอกาสสวดวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด 21 จบ เราไปวันเสาร์กันครับ คุณที่เกิดในวันเสาร์ได้อิทธิพลของไพ่อะไร โอ้โห9คฑา ยุ่งมากตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย
อืม ครับ
ทั้งงานตัวเอง งานราษฎร์งานหลวง วันเสาร์นี่ใครที่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์อาจจะต้อง manage หรือว่าจัดการ การดำเนินชีวิตแบบ new normal บริหารจัดการชีวิตหน่อย เดินทางหน่อย สวดโสมานกะริถาโท 10 จบนะ งานที่วุ่นๆต่างๆ จะได้ราบรื่น และสวดยะโตหังภคินิอริยายะ การสวดบนบทนี้ก็แปลว่าขอให้เราราบรื่นไร้อุปสรรค
ครับ
ดังนั้นคุณที่เกิดวันเสาร์ยังสามารถสวดได้นะครับ โสมานกะริถาโท 10 จบ แล้วก็สวดอังคุลิมาละปริตเป็นประจำนะฮะอย่างน้อยที่สุด ก็พุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพขององค์พระอังคุลิมาน ก็จะส่งผลให้ชีวิตเราแบบราบรื่น อันนี้คือวันเสาร์นะฮะคุณที่เกิดวันเสาร์กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์การสอบการแข่งขันเด่นเป็นพิเศษรวมไปถึงเกี่ยวกับอาชีพนักร้องนักแสดง งานบันเทิง สันทนาการต่างๆ ไกด์อย่างนี้ได้ธุรกิจบริการ มีเกณฑ์ขยับขยายอย่างดีนะครับเราไปวันอาทิตย์กันครับคุณที่เกิดในวันอาทิตย์มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง8คฑามีการขยับขยายในเรื่องของการงานใหม่ๆแต่ต้องระวังเล็กๆเกี่ยวกับเอกสารสัญญารวมไปถึงของหายอันนี้ดูแลด้วยแต่ผู้หญิงผิวสองสีเจ้าเนื้อหน่อยอ้วนหน่อยอวบหน่อยผู้ชายขาวอวบหน่อยอายุน้อยกว่านำโชคที่ดีมาให้กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์คุณที่เกิดวันอาทิตย์ยังมีข่าวดีเกี่ยวกับของที่อยากได้มานานรวมไปถึงในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยบางทีแบบเฮ้ยอยากได้บ้านจะยื่นกู้จะซื้อจะสำเร็จไหมโดยเฉพาะช่วงเวลาแบบนี้เนาะ
ครับ
หรือว่ารถหรือว่าเป็นทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จดีหรือว่าอาจจะไม่ได้ยื่นกู้แต่ซื้อสดเลยแต่ว่ามีเกณฑ์ได้ของที่ต้องใจมานะช่วงนี้สบายๆเลี้ยงคุณที่เกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จและมีผู้ใหญ่ส่งเสริมนะครับและมีเกณฑ์เด่นในเรื่องของโชคลาภจากการเดินทางด้วยสวดอวิสุนุสานุติทั้งหมด6จบและการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ตาบอด
ครับ
พิการทางสายตานะฮะก็จะเป็นทานบารมีและให้แสงสว่างกับชีวิตของเราอย่างยิ่งครับ
เอาล่ะครับอาจารย์ท้ายสุดนี้ดวงปังประจำสัปดาห์ได้แก
วันศุกร์
่
งานเด่นเงินดีมีโชคลาภ
โอ้โหมาครบเลยใช่ไหมครับวันศุกร์
มาครบเลยนะครับแต่ว่าทุกท่านสามารถที่จะมีโชคดีและก็ดวงดีมีชีวิตที่ดีแบบนี้ได้นะครับเพียงแค่คิดดีพูดดีทำดีมีเพื่อนที่ดีชีวิตดีแน่นอนคร
ขัอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
บ ขอบพระคุณครับโชคดีครับ
พักสัก